ทำนายดวงชะตาตามวันเกิด ดวงชีวิตดวงปี การเงินความรักการงาน โดยหมอกรการันตี
สวัสดีครับมาพบกับช่องเรื่องของผมบายช่างยอดนะครับ ในช่วงดูดวงปีกับหมอกรการันตีนะครับวันนี้ผมหมอกรการันตีนะฮะ จะมาดูดวงนะครับให้กับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดนะครับในวันที่ 10 11 12 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นะครับ ดวงทั้ง 3 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ชะตาชีวิตปีนี้ไม่ได้ตกนะครับไม่ได้ตกก็หมายความว่าท่านก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ นะแต่ปัญหาหลักๆในปีนี้ของท่านนะครับได้แก่เรื่องการงานการเงินนะครับ ที่มีปัญหาถ้าท่านใดทำธุรกิจนั้นปีนี้ย่ำแย่ครับใครเป็น พนักงานบริษัทก็ต้องประคับประคองนะครับในเรื่องการทำงาน นะครับเรื่องการเงินนะครับมีภาระค่าใช้จ่ายสูงนะครับปีนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเลยทีเดียวนะครับ เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับปีนี้มีการเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งนะครับมันดูแลตัวเองนะครับไม่ถึงกับตายหรอกครับแต่ก็จะมีอาการป่วยบ่อยๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความรักก็ยัง ประคับประคองไปได้นะครับไม่ได้หวือหวา นะครับไม่ได้หวานแหววซะแล้วนะครับปีนี้ โชคลาภเป็นลาภก้อนเล็กครับไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่นะครับ นะสรุปรวมก็คนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ 10 มิถุนายนนั้นก็ ไม่เด่นเรื่องการเงินการงานนะครับ แล้วก็ ที่ต้องระวังก็เรื่องสุขภาพนะครับ ต่อไปครับเป็นวันที่ 11 มิถุนายน 2563 นะครับ ปีนี้ นะครับดวงของท่านตกหนักเลยทีเดียวนะครับระมัดระวังนะฮะมีอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะครับเรื่องเกี่ยวกับดวงนะครับดวงท่านตกอย่างแรงนะครับ ปัญหา ที่หนักหนาสาหัสกัน นอกจากดวงตกแล้วก็เป็นเรื่องการเงินการงานการใช้จ่ายภาระเยอะมาก นะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับ การงานไม่เด่นนะการเงินก็มีปัญหานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังวางแผนนะครับเพราะดวงนี้มันจะไปหมดสิ้นนะครับวันที่ 13 เมษายน 2564 นะครับ เหลือเวลาอีกหลายเดือนฮะ ความรักนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วยังประคับประคองไปได้นะแต่ไม่ได้หวานแหววแล้วสำหรับคนที่เป็นคนโสดก็จะมีเกณฑ์ความรักมีคนเข้ามาชอบนะครับโชคลาภมีพอสมควรแต่ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่มากนะครับพอมีนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่ 11 นั้นคือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับท่านจะประสบอุบัติเหตุนะครับอย่างไม่คาดคิด แล้วก็มีการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับชีวิตโดยตรงเลยทีเดียวนะครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องเกี่ยวกับ คำพูดต้องระมัดระวังนะฮะ ใจเย็นๆนะครับเพราะวันนี้เนี่ยนะคนที่เกิดวันตรงวันที่11เนี่ยใจร้อนไม่ได้เลยนะฮะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลได้เลยทีเดียวถ้าไปขึ้นลงขึ้นศาลนะขึ้นโรงพักไปขึ้นศาลก็แพ้นะครับ หมอชะตาชีวิตนั้นย่ำแย่นะครับ อ่ะคราวนี้วันที่3ก็คือวันที่12นะครับของคนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงก็วันที่12มิถุนายน2563นะครับ ดวงอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วง นะครับ หมั่นทำบุญเยอะๆนะครับหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับ ปัญหาหนักหนาก็จะเป็นเรื่องการเงินนะครับ การเงินการงานการใช้จ่าย3อย่างไม่เด่นเลยนะครับ การเงินการงานการใช้จ่ายไม่เด่นนะครับเรื่องสุขภาพร่างกายก็ ไม่ดีนะย่ำแย่ นะเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ เรื่องความรักความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะประคับประคองได้คนโสดมีเกณฑ์มีความรักในปีนี้โชคลาภมีพอสมควรอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการวางแผนการใช้จ่ายทั้ง3วันเลยนะครับ10 11 12เนี่ยสิ่งที่คล้ายคลึงกันและใกล้เคียงกัน ก็คือเรื่องของการเงินการงานการใช้จ่าย3วันนี้ไม่เด่นเรื่องการเงินการงานการใช้จ่ายเลย นะครับ3วันนี้ภาระการใช้จ่ายสูงมาก นะครับที่หนักที่สุดนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชะตานั้นคือวันที่11คือดวงตกสุดนะครับดวงตกที่สุดคนที่ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องโชคชะตาก็คือวันที่10วันที่11กับ12เนี่ย นะน่าเป็นห่วงแต่ห่วงที่สุดก็คือ11มิถุนายนหนักที่สุดนะครับ การดูดวงนะฮะเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ผมหมอกร การันตีนะครับ ก็จะมาดูดวงให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันทีละ3วัน นะครับคิวของ คลิปนี้ก็จะเป็น10 11 12นะครับคลิปหน้าก็จะเป็น13 14 15นะครับจะดูดวงให้ก่อนถึงวันนะครับจะดูให้ก่อนถึงวันถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็จะ ดูให้ ต่อเนื่องนะครับตลอดนะครับ สำหรับท่านที่อยากมาดูดวงกับหมอกรด้วยตัวเองก็สามารถมาได้ที่บ่อวินนะครับบ่อวินนะแต่ใครไม่สะดวกก็สามารถที่จะนะแอดไลน์เข้ามาดูดวงสดๆกับหมอกรได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหมอกรขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ